สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หน่อยจะชวนเพื่อนๆทำขนมขายง่ายๆนะคะเพื่อนๆ วันนี้แม่หน่อยจะพามาแพ็คขนม ชีสสับปะรดนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ขนมจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นไส้สับปะรดนะคะเพื่อนๆ เวลาทำขายแม่หน่อยก็จะแพ็คกล่องแบบนี้นะคะ ขนมแบบนี้นะคะ ขายตลาดนัดราคา ยี่สิบ บาทค่ะ หรือว่าจะขายที่ร้านกาแฟก็ได้นะคะ หรือเพื่อนๆจะขายในราคา ยี่สิบห้า บาทก็ได้ค่ะ แล้วแต่พื้นที่ค่ะ อย่างแรกก็จะเป็นขนมชีสสับปะรดนะคะเพื่อนๆ แม่หน่อยซื้อมาตราวีฟู้ดในราคา ห้าร้อย บาทนะคะ แม่หน่อยซื้อตั้งแต่เทอมที่แล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ตอนนี้แม่ค้าแจ้งมาแล้วนะคะว่าจะขึ้นราคาอีกนะคะ แต่ว่ายังไม่ทราบว่าจะขึ้นไปอีกกี่บาทนะคะเพื่อนๆ อันที่สองนะคะจะเป็น นี่ค่ะ กล่องใส่นะคะ กล่อง อี พี พี นะคะ อาร์ สาม นะคะ เทปนะคะ สำหรับติดแค่นี้นะคะเพื่อนๆ สำหรับขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ให้เพื่อนๆหยิบขนม มาใส่กล่องเลยนะคะ แม่หน่อยจะชั่งน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ต่อหนึ่งกล่องนะคะเพื่อนๆ เวลาเอาขนมใส่เพื่อนๆไม่ต้องเรียงสวยนะคะ ให้ใส่ไปเลยนะคะ ถ้าขนมติดกันก็แกะออกก็จะดีนะคะเพื่อนๆ จะได้เหมือนดูเยอะนะคะ ค่ะ ก็หยิบใส่ไปเลย บางกล่องก็จะเกินบ้างขาดบ้างเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะปิดฝานะคะ กล่องจะเป็นแบบล็อกนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องใช้ลูกแม็กนะคะ แต่ว่าแม่หน่อยก็จะ ใช้เทปนะคะ ติดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ นี่นะคะ กะให้พอดีนะคะเพื่อนๆ แม่หน่อยก็จะติดลงไปด้านล่างเลยนะคะ เพราะว่า จะได้แน่นนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ติดถึงด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวใช้กรรไกรตัดนะคะ ติดเสร็จก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ สำหรับต้นทุนในการทำนะคะเพื่อนๆ ขนมนะคะตัวขนม หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ราคาจะตกอยู่ที่ สิบสองบาทห้าสิบ สตางค์นะคะ เทปนะคะแม่หน่อยจะตีไปที่ ห้าสิบ สตางค์นะคะ รวมเป็น สิบสาม บาท แล้วก็ค่ากล่องนะคะแม่หน่อยก็จะตีไปที่ หนึ่ง บาทนะคะ รวมต้นทุนทั้งหมดก็จะประมาณ สิบสี่ บาทนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราขายกล่องละ ยี่สิบ บาทนะคะกำไรต่อกล่องก็จะตกอยู่ที่ หก บาทนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนๆขายกล่องละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ กำไรต่อกล่องก็จะตกอยู่ที่ สิบเอ็ด บาทต่อกล่องค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หน่อยในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ